เอาครับเริ่มควอเตอร์ที่สามครับ เอ็นสปายทีมเยือนเนี่ย เปลี่ยนถ่ายผู้เล่นมาเกือบครบเลยครับทุกตำแหน่ง ฟาวครับทิกเกอร์เจ้าถิ่นไปฟาวเอ็นสปาย ส่วนเจ้าถิ่นก็เปลี่ยนลงมาเพิ่มแล้วครับเอาเจ้าเป๊ปกับเจ้าพอชลงมา เอาโดนจิ้ม <laughs> โล่งๆเลยครับไม่มีตัว ให้เสียง ไม่ทะลุครับ สปาย เปิดตัดเข้ามาติดกองหลังอยู่ครับหัวทิ้งเลยออกข้างสนาม ทีมเยือนได้ทุ่มครับ มีอะไรในใจหรือเปล่าครับ หัวทิ้งซะเลย
โดนกดดันโดนกดดัน
ดูหน้า มันยังไม่โตอ่ะดัน
ร้อนไปนิดนึง จิ้มสวยครับ โม่งทิ้งออกหลังไปเป็นลูกเตะมุม ยังไงครับ ฟาวครับยกขาสูง ยกเท้าสูงครับเป็นสปายยกเท้าสูงเป็นลูกฟรีคิกลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ
มีชีวิตชีวามองบอลหน่อยดิแต่ละคนนะ
ของเดอะไพรม์
เอ้ยเอาให้ได้สักลูกดิ
ทีมงานบอกว่าขอสักลูกหนึ่งก็ยังดีครับ จับบอล โดนส่องอีกแล้ว เอาเคลียร์เข้าทางแตงครับ โดนเขาบังอีกแล้ว อืมแต่ออก ด้านครับ ชักรอกอย่างเดียวเลยตอนนี้ด้าน ไม่เอาบอลลงสักเท่าไหร่ อืม ลองมองก่อนยังได้ครองบอลอยู่ครับอืม เบิ้ลแรงไปครับแตงจับไม่อยู่ออกข้างสนามอีกแล้ว โอ้ย เป็นลูกทุ่มของทีมเยือนครับ ทุ่มเหยียบเส้นครับฟาว เป็นลูกทุ่มของเดอะพรามครับ โอ้โหเกมนี้ เปลี่ยนทุ่มกันเป็นว่าเล่นเลยครับ จับไม่อยู่ ตัดกลับไปแล้วเซตบอลอยู่ตรงกลางสนาม ย้อนหลังมาเลยครับให้กับศัตรู
ดักมาทางนี้
พอดวิ่งบีบข้างสนาม
ตามบอล
โอ้โหเกือบตัดได้นิดเดียว เอาครับ เดอะพรามครับ จิ้มหลังมากริดผลมาจังหวะเดียว จับอยู่ไหมไม่อยู่ครับเป็นลูกทุ่มของเอ็นสปาย
พร้อมเล่นหน่อยพร้อมเล่นหน่อย
ทุ่มตั้นตัดกลับไปได้แล้วเอาละครับเดอะพรามนวลจันทร์ เปเปอร์ล็อกสวยครับลูกนี้จะจ่ายให้เพื่อนเอาละครับหลุดไปถึงแตง ได้ลุ้นไหมจ่ายตัดกลับมาแล้วภาคภูมิยิงติดกองติดกองหลังครับ โอกาส
คนเดียวคนเดียวห่างมา
เริ่มมาแล้วครับ
สวย
เล่นชิงมาทางด้านขวา ไปเข้ากลางให้กับตั้น ตั้น
การไม่จ่ายเร็วอ่ะ
ล็อก ล็อกแล้วโดนเขาตัดกลับไปอีกแล้ว
ตั้นกองกลางก็จ่ายให้กองหน้าดิตั้นเลย
เดอะพราม เอาละครับเล่นชิงกันเริ่มต่อติดแล้วครับพอสหลุดไปด้านขวาล็อกแม่จะล็อกเข้ากลางโดนตัดกลับไปอีกแล้ว พอชครับ ครับเอ็นสปาย
หนักหนัก
จ่ายเข้ากลางมาเบิ้ลเร็วออกข้างสนามเป็นลูกทุ่มของเดอะพรามนวลจันทร์ เริ่มมีลุ้นเริ่มมีลุ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
เท้า ไม่ที่เท้า
เจ้าถิ่น
เออนั่นละ
ภาคภูมิ ไป อ่าเข้ากลางให้ให้ใครครับ
ไม่งุนงิดไม่งุนงิดเล่นไป
เอาครับ ทิกเกอร์ บังออกหลังครับไปลุกตั้งแต่ขึ้นมาของเดอะพรามนวลจันทร์
เอออย่าเดินหันหลังอย่าก้มหน้าดิต้องเห็นบอลตลอดดิ
เราอยู่กันที่พรามสเตเดียมนวลจันทร์ห้าสิบหกนะครับสนามจักริดโอ้โหโดนล่อเป้าอีกแล้วกริดตบออกไปได้ครับ โดนไหม ยืนตำแหน่งดีครับ ตบบอลแล้วตามไปตะครุบได้ อืมล็อกไม่ผ่านครับ รอประตูแรกอยู่ครับทีมเยือน เป็นสปายบุกมานำสี่ต่อศูนย์ โนอา
ปาดมา
ทิกเกอร์ โนอาย้อนกลับไปทางเดิมอ่าทิกเกอร์ครับ อ่าตั้น จ่ายติดเอาดื้อๆเลยครับ อืม ล็อกหนีมาสวยมากลูกนี้เบิ้ลคืนกลับมา เปลี่ยนแกนมาเลยครับ เปลี่ยนแกนมาเลย อืม เอ็นสปายยังครองบอลอยู่นะครับ แหมสกิดได้ครับไม่ฟาวเล่นที่บอลอยู่ครับเล่นต่อส่องซะเลยลูกมันออกเสาไกลครับ เอาละครับตั้นพลิกได้ลูกนี้ เลยครึ่งสนามมาแล้วโดนตัดแล้วพอสอืมไม่กล้าเข้าบอลครับ
กันไม่เคยจ่ายเร็วเลย
เอาครับสกัดอืมออกหลังเกือบเกือบผิดเหลี่ยม
เลี้ยงเลี้ยงยาวแต่ ไม่ใช้ไม่ใช้จังหวะเดี๋ยวได้เปรียบเลยอ่ะ
เออ เอ็นสปายครับ
จะลากลากลากอย่างเดียว
เตะมุม เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับกรรมการให้สัญญาณให้เปลี่ยนตัวผู้เล่นให้ครบก่อนโอเคครับเริ่มได้ โอ้ยอัดมาเสาสองเลยแต่มันแรงครับ ออกอีกฝั่งเลยครับเป็นลูกทุ่มของเดอะพามดนจันทร์ อ้าวสกัดไปเข้าทางเขาเกือบโดนสองครับดีตามคนทิ้งไปได้ สปายแตะหนีแล้วลูกนี้เหลี่ยมไม่ดีหรออาเบียดดี ทิกเกอร์อืมใช้มือผลัก ฟาวเลยครับจริงๆแล้ว เวงแทนพอชครับ เป็นสปายลุ้นประตูที่ห้าครับ ซัดเลย อยู่เลยครับ เสียบอลอีกแล้วครับ เป็นสปายตัดกลับมาอีกแล้วเจ็บ เปิดมาได้เป็นของทางขวาโนอาพยายามใช้ตัวบังแหมดีครับอ้าว ฟาวครับมือไปผลักครับโนอา อืม โอ้โห แล้วดูครับเอ็นสปายทีมเยือน ยกชุดเลยครับ ผู้สาประตูด้วยครับ อือ อย่างนี้เจ้าเจ้าถิ่นหายใจทันไหมครับ เล่น ฟรีคิกด้านขวาครับ เอ็นสปาย ทดสอบผู้รักษาประตูอีกแล้ว ซัดลูกนี้ปัดแล้วไปชนเสาโดนซ้ำ แม่ยังปัดไว้ได้เยี่ยมครับปิด ยังอยู่ โอ้โหเอาละครับเว
ไป เร็ว เร็ว
เวเวล็อกกลับมาอาชิ อาชิ โดนเตะด้านหลังครับ โดนเลาะที่
ดันดันขึ้นไป
ร้อยหวายครับ อันตรายครับ ตั้นครับ ออก สั้นๆเล่นกันอยู่ อื
เฮ้ย
มสมาธิหายครับ
ไม่พร้อมเลยโนอา
จังหวะจังหวะถอยครับ ไม่พร้อมที่จะรับส่ง ตั้งเตะขึ้นมาครับของเจ้าถิ่น เดอะพรามพยายามจะเซตขึ้นมาครับ ดูครับ เอาครับลูกนี้แตง จิ้ม มือดันครับ ทีมอย่าดันบ้างครับ <laughs> ผลักนิดผลักหน่อยครับ อยากรู้จักกันเท่านั้นเองครับมีสะกิดกันหน่อย ผลักกันนิดผลักกันหน่อยครับตะวันครับ เดอะพราม อืมบอลไม่ถึงเวโดนตัดโดนโอริตัดออกไปครับ
ทุ่มรู้ตำแหน่ง
เป็นลูกทุ่มของเจ้าถิ่นครับ
ตายขยับหน่อยเอ้ย
เดอะพราม
จะได้บอลไม่ยืนรอนะ
เอาละครับโยกหาจังหวะกันอยู่ ตันหม่งหม่ง บอลมันพุ่งเข้าหาศีรษะแล้วครับแล้วไป ยืดหัวเขาอีกมันก็เลยกลายเป็นแรงไป เอาครับเป็นสปาย ใส่บอลกันอยู่ โอ้ยเกือบหลุด หลุดแล้วครับหลุดออกหลังไป ตั้งเตะขึ้นมาครับเดอะพราม จะได้ประตูตอนกี่โมงครับ นี่ต่อกันไม่ติดเลยครับ เดอะพรามเอาละครับแตงแตงเบิ้ลได้แล้วลูกนี้อุ้ย ไม่ได้อีกแล้วโดนตัดกันอีกแล้วสปายโอ้โหไขว้ลูกนี้สวยหนีไปแล้วครับ หนีไปแล้วแล้ว กลิดเซฟได้ครับ ด้วยขา เกือบโดนฉีกไปไกลอีกแล้ว ส่องเอ้า ลูกนี้หุบขาไม่ทัน เตารีดก็เอาไม่อยู่นะครับตอนนี้ยับเลยครับ ครับ เอา เจ้าต้นกล้าลงมาคุมกลางดูอีกทีหนึ่งครับ เอาละครับขึ้นมา อืม โอ้โห อยู่คนเดียวครับโดนล้อมอยู่สามคนยังหลุดเข้าไปได้แม่ ตัดสินใจดีครับสับตูออกมาตะตะครุบไว้ได้ ตัน โนอา เดอะพรามครับ เซตขึ้นมาไม่ไม่ได้อีกแล้วครับ บอลจ่ายกันไม่ตรงเลยครับตอนนี้ ต้องแจกไว้บรรทัดแล้วครับ โอริว เอ็นสปายครับ ขึ้นมาทางด้านกราบซ้าย ล็อกเข้าทางอาชิโหดทิ้งขึ้นมา แตงแตงรอบอลไปนิดนึงโดนแย่งกลับอีกแล้วครับเอ็นสปายเอ็นสปายได้ ครองบอลอีกแล้ว เจ็ดสิบสามสิบ position โอ้ โอ้โดนตัดหน้ากรอบเขตโทษโดนส่องเรียบร้อยหกศูนย์เอ็นสปายหนี นะครับพอเสียเสร็จตัวล่อเป้าเลยครับ ดีครับอยู่ในบ้านอยู่นอกบ้านนี่หาทางกลับบ้านไม่เจอเลยครับตอนนี้ โอ้ อาชีครับ
หนีออกมาหนีออกมา
หนีออกไปมุมกว้างอ่ะโดนโอริตัดไปได้เอ็นสปาย ฉกบอลกลับไปได้แล้วครับเปลี่ยนแกนไปด้านกลับขวา หลุดครึ่งสนามมาไกลเลยครับตอนนี้
ที่ ดึงออกมาหนีออกมาก็ออกมาให้สุด
เข้ากลาง อืมจับไม่ดีถ้าจับดีได้สองอีก อ่าเอ็นสปาย ตัดกลับไปได้อีกแล้วครับ โอริว โดนเสาตูทุบออกมาได้ต้นกล้า กล้าครับ อ้าวไปพลิกจังหวะพลิกหาเขาดีโดนส่องอีกแล้วโอ้โหงานชุกจริงๆวันนี้ หลุดเลยครับนี่ขนาดเซฟแล้วเซฟอีกนะครับ โดนไปหกเมล็ดแล้วครับ เตะอัดเข้ามาตรงๆนั่นแหละครับแล้วก็บอลยังเข้าทางเอ็นสปายอยู่ โอ้โห เหมือนมีแม่เหล็กครับ บอลเข้าหาอย่างเดียวเลยแล้วก็ดูครับส่องอีกแล้วเรียบร้อย เข้า คุณครับ
แมนยูอ่ะ
ไม่ใช่แมนยูบาร์นสลีย์ครับ
เอาละ
แมนยูลิเวอร์พูลว่า
อ๋อนั่นแหละครับสงสัยแมนยูลิเวอร์พูลครับคุณคุณเจ็ดศูนย์แม่